ไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกัน มันหายไปเลยอ่ะ เซอร์ไพรส์มาก
ตัวยาสลายฟิลเลอร์ทำงานยังไง หลังจากฉีดตัวยาสลายฟิลเลอร์ไปตัวฟิลเลอร์ที่เป็นเจลหรือเป็นก้อนเนี่ยจะมีลักษณะอย่างไร คุณทอยนะคะ รู้สึกสงสัยเป็นอย่างมากเลยค่ะว่าทำไมพอฉีดไปแล้วปุ๊บฟิลเลอร์ที่เป็นก้อนเป็นลำใต้ตาเนี่ยสลายขึ้นมาทันที ให้คุณทอยนะคะทำการทดสอบเองเลย ด้วยการใช้ฟิลเลอร์ฉีดออกมาจากหลอดฟิลเลอร์เนี่ยเป็นเนื้อเจลดังนั้นเราจะใช้ตัวยาสลายฟิลเลอร์สลายลงไป เพื่อให้ฟิลเลอร์กลายเป็นน้ำ
เนี่ยดูดิเหลวเลยทุกคน
ฟิลเลอร์แท้ต้องสลาย
กลายเป็นน้ำแล้ว อันเนี้ยมันสลายแล้วมันออกจากร่างกายยังไงครับหมอ
ก็คือมันสลายปุ๊บมันจะกลายเป็นน้ำเลยค่ะ
แบบ
มันก็ดูดซึมปกติเหมือนเราฉีดน้ำเกลือเข้าหน้า
เออแล้ว
มันจะสลายทันที ไม่ใช่ว่าฟิลเลอร์ปลอมจะสลายไม่ได้นะ มันสลายได้เหมือนกัน เพราะมันก็คือ hyaluronic acid เพียงแต่ว่ากระบวนการผลิตไม่สะอาด มันไม่ใช่ของแท้ มันก็สลายได้ก็มีค่ะ
สมมติว่าเป็นแบบสารเหลวซิลิโคนเหลว
ไม่สลายเลยฉีดยังไงก็คือป๊อกอยู่ตรงนั้นเลย
ไม่สลาย ต้องขูดอย่างเดียว ถ้าแบบนั้น
ใช่ต้องผ่าตัดเลาะออก
วันนี้ได้ความรู้ด้วยฮะ มาสลายฟิลเลอร์แต่ได้ความรู้ไปด้วย
ได้ค่ะ
พี่หมอน่ารักมากทุกคนครับ มาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ